เพื่อนแท้ เมื่อเจอแล้วควรรักษาเขาไว้ ในชีวิตคนเรา เพื่อนแท้เปรียบเสมือนสมบัติอันล้ำค่าที่ไม่สามารถหาซื้อได้ แต่สิ่งสำคัญคือ เมื่อเราเจอเพื่อนแท้แล้ว เราควรดูแลและรักษาความสัมพันธ์นี้ให้ยืนยาว เพื่อนแท้คือ คนที่พร้อมอยู่เคียงข้างเราในทุกช่วงเวลา ไม่ใช่แค่ในวันที่เรามีความสุขหรือประสบความสำเร็จ แต่ยังคอยให้กำลังใจในวันที่เราล้มเหลวหรือรู้สึกแย่ พวกเขาเป็นคนที่ยอมรับในสิ่งที่เราเป็น ไม่ตัดสิน ไม่เปลี่ยนแปลง และพร้อมจะเติบโตไปด้วยกัน การรักษาเพื่อนแท้ไว้ เริ่มต้นจากการสื่อสารที่จริงใจ คุยกันได้ทุกเรื่อง และแบ่งปันทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย อย่าปล่อยให้เรื่องเล็กน้อยหรือความเข้าใจผิดมาทำลายมิตรภาพที่มีค่า หมั่นถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ แม้ในวันที่ยุ่งแค่ไหน เพราะการแสดงความใส่ใจเล็กๆเหล่านี้ทำให้เพื่อนรู้ว่าเขามีความหมายกับเรา อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือ การให้อภัย ความผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ หากเพื่อนทำผิดหรือเกิดปัญหาในความสัมพันธ์ จงคุยกันด้วยความเข้าใจ และหาทางแก้ไขไปด้วยกัน มากกว่าที่จะโกรธหรือปล่อยมือ อย่าลืมว่าวันนี้เราอาจมีเพื่อนแท้อยู่ใกล้ๆ แต่วันหนึ่งเขาอาจเดินออกไปถ้าเราไม่ดูแล อย่าลืมส่งข้อความหาพวกเขา หรือชวนออกไปทานข้าวกันบ้าง เพื่อย้ำเตือนว่าความสัมพันธ์นี้ยังสำคัญสำหรับเรา เพื่อนแท้ไม่ได้หาได้ง่ายๆ และเมื่อเรามีแล้ว เราควรรักษาพวกเขาไว้เหมือนสิ่งล้ำค่าที่เราค้นพบ เพราะในท้ายที่สุด ชีวิตที่มีมิตรภาพที่ดี จะทำให้ทุกวันของเรามีคุณค่ามากยิ่งขึ้น